วันนี้จะพาไปดูว่าโรงอาหารในโรงเรียนเรามีอะไรกินบ้าง
ไปดู
ไปดูกันเลยฮะ
วันนี้กินอะไรดีเพื่อน
ที่เหลือ
ก๋วยเตี๋ยวเหลือแม่งไม่น่าได้ว่ะ
อ่ะไป
คนน้อยเนี่ยมึงรีบไปอะทันนะมึงไม่คนเลย
รอ
วางแผนไว้ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับแล้วก็ไม่ก็ข้าวร้านหนึ่ง
โอเค
วางแผนไว้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือไม่ก็ข้าวร้านหนึ่ง
เราไปเจอกันโล เราไปเจอกันโลห้านะครับ
คัดปุ๊บอ่ะ กูถ่ายต่อ กูถึงแล้วกูถ่ายต่อไงแล้วถ่ายต่อ
นี่พัดที่มีพวกเจอกันโลห้า
เจอกันโรงอาหารนะครับไปปิดกดหยุดสัตว์ กดหยุด
แล้วถ่ายต่อ เอาไว้ก้อนเพื่อหา
ไม่หาดิ จับมือกู
นั่นเนี่ย รอเฟซยอ
ใช่
มึงอะ
แม่
เฮียกูลงไปมาช่วยของมึงแล้วออกไปเลย
เฮียแม่งเมื่อกี้อย่างนี้เลยครับ
เป็นเกย์ พี่ไอเป็นเกย์
มันเป็นแกครับมันเป็นแก
เฮียอะไรอ่ะ
เฮียเปรี้ยว
เกย์
แล้วมึงเอาไปลง
หาเจ้ากันตามแฟนโต๊ะแฟนโต๊ะอ่ะ ปั้น กูว่าต้องมีสักข้ามมาแฟนโต๊ะอ่ะ
นี่ครับ
คืออะไร
ฟางครับยาครับ มองแผนไว้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว หรือไม่ก็ข้าวร้านหนึ่งครับข้าวร้านหนึ่ง
รอบไหน จะเร็วกัน
เพื่อนต้องรับ เพื่อแม่งคนดูแม่งลืมอ่ะ เตะขา ซากก่อนดีไหม
โอ้ยบอกให้กินข้าวไง
ข้าวร้านหนึ่งครับ
ไอ้หนาวอ่ะ
หรือไม่ก็ซากก่อน
ไปน้ำแล้วไปเป็นน้
เฮ้ยไปมาร้านนึงเลย
ร้านหนึ่งไหมร้านหนึ่ง ก็คือร้านหนึ่งครับก๋วยเตี๋ยวเรือคนเยอะครับ
ที่เหลือคนเยอะ
เนี่ย
กูว่าที่เหลือไม่มีคน
ร้านหนึ่งครับร้านหนึ่ง
ดูนี่มีคนที่ไหน แต่ว่าไม่มีคน
เตียวเหลือเตียวเหลือเตียวเหลือ
Run.
มาแล้วครับ อยู่ที่ร้านเตี๋ยวเรือ นะครับ มาประมาณ 11 โมงกว่านะครับ 11 โมง 5โอ้โหดูคนดิ <laughs> จึ๊กเหนื่อยวะ วิ่งมาครับ
บอม วันนี้กินเส้นอะไร
เส้นหมี่ขาวครับ
นี่ครับ
เล่ม
วันนี้กินเส้นอะไรดีครับวันนี้กินเส้น
ไม่รู้ครับ
วิ่งอ่ะ
ลองดูก่อน
เฮ้ยทำมันดิทำ
อันนี้สั่งเส้นอะไรมาครับ
ฮะ
สั่งเส้นอะไรมาครับ
แต่เว้นมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยกูได้คลิปอยู่น่ะ
จะเอาลงอะไรอีกอ่ะกูดัง
นี่อันนี้ก็ดัง
ดังแล้วมึงเอา
ดังไฟอะดิ นะครับร้านนี้
เอ้ยคุณครับวันนี้คุณมากินเส้นอะไรครับ เฮ้ยอย่าปิดดิ
ขึ้นคิวคุณมันจะได้เหี้ย
ร้านนี้20 บาทให้เยอะมากเลยนะ มีแคบหมูด้วยเดี๋ยวผมจะเอาแคบหมูด้วยนะ ร้านนี้เขาเจ๊งไปแล้วหรือไงครับ หรือว่าอะไรไม่เข้าใจ
เขาไม่มาเปิด
ไอ้เหี้ยไม่มาแล้วก็เปิดเทอมแล้วนะ
เข้ารวยแล้ว ดูแล้วเราไปเป็นลิงเลยไง ลงมา
ลงมาไอ้เหี้ยมึงเขา
พี่ข้าวอ่ะ
แล้วเข้าไปซอยเด็ก
เอาเส้นเลยครับ
เขามีข้าวครับ
รอดิตาไปรอได้ ตาไปรอได้เลย
ใส่กากหมูนะครับ แล้วก็คน เสียงได้ยินเสียงนะแป๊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 ะ จะไปไหนแล้ว
ผิดแล้วครับ
ไอ้น้ำจะไปอีก
แล้ว
นั่นแล้วคุณไปกินอะไรครับเนี่ย
เออครับ
วันนี้บอกเตี้ยวเหลือไหมเหรอ
เอาเห็นหนูเฮียนี่บอกหลานหนึ่งกับเจ้าเดือ
แดกมึงจะได้แดกเมื่อไหร่นะ
ไม่ได้แดกหรอก กินอะไรวะ
ครับไม่ได้จ่ายนะครับไม่ได้จ่าย ครับครับ
ได้มึงก็จ่ายเองมึงเอาไม่ได้
เสร็จนะยั่วตะกล้องนะครับ ครับดูครับ
แล้วน้องถึงได้แดกหรอเนี่ย
ตะกล้องกลืนน้ำลายแล้วนะครับตะกล้องอ่ะ
อะไรอ่ะ
ควันขึ้นครับควันขึ้น ลูกชิ้นครับตะกล้อง กลืนน้ำลายจริงครับกลืนน้ำลายจริง เยี่ย
กินเสร็จแล้วไปเจอกัน
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับไป
กระแทกกล้องนะ
A few moments later.
ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็เพิ่งตัดเสร็จมานะครับก็นี่ครับเกลือ ของครับ ใช่
ฮันฮันฮันย้อนย้อนย้อนแรงย้อนแรง
โอ้ยตรงนี้
เออ
ใส่ยังนี่ครับใส่พริกเกลือครับบางคนก็จะจิ้มเอานี่มาจิ้มแบบนี้
เลยไม่เก่งไอ้หมีก็เก่งไอ้หมีก็เก่ง
นะ ครับ ใส่แบบนี้ อันนี้เป็นมะม่วงอ่อนนะครับมันจะเปรี้ยว เขย่าหน่อย นี่ เฮ้ยชิ้นที่กูกัดเมื่อกี้ไปให้ไปแล้วหรอ
น้อย
ไม่เอา มึงก็เอาไปดิ
เม็ด โยนเม็ดมา
นี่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 เดี๋ยวแล้วนะครับ ชิ้นนี้
ไอ้บ้ามันนะ
นั่นคนนี้นะ
ตากล้องกลืนน้ำลายครับ
คนนี้ ไอ้คนหลังเอาคนนี้
มันก็ไกลเกิน ทีนี้เราจะมาให้ตากล้องครับ
อีกแล้ว
นะครับให้ตากล้องครับกล้องหน้านะยี่อ่ะ กล้องหน้ายัง
อร่อยจะไม่รู้จะพูดอะไรกล้องหน้ากล้องหน้า
มึงเกินไป
เดี๋ยวเด็ดหมิงบอกว่าอร่อยจะไม่รู้จะพูดอะไร
อร่อยพูดไม่ออก นะครับ
เอาด้วย
อยากเข้ากล้องครับอยากเข้ากล้องอยากเข้ากล้องครับ งูครับ
เกาะดังไง
ปากพี่ดิมดังเลย
จะกูโต้
เฮ้ย อันนี้เรามีสูตรอะไรอันนี้เข้าแบบเขย่ารวมกันอันเนี้ย
จริงครับ
นี่อร่อยจริงอะเนี่ย แกไม่ออก
น้ำน้ำแพงเรา
แกไม่ออก
ไม่ให้จ้ะ
ไม่ออก ไม่ออก
เฮ้ย
ออกแล้ว
ติดใจ
จริงเนี้ย
ติดใจติดใจต้องอีกชิ้น
สูตรเดียวกันครับ
ติดใจได้ติดใจต้องเบิ้ล
ติดไตเนี่ย
มันเค็มครับมันเค็มเฮ้ย เฮ้ย ตาม
เชียร์
อย่างนี้ต้องเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ
เชียร์ยู่ใคร
มีไปละจดไปยังอ่ะไม่ได้จด
จำเจออะ ไม่ยู่กับแตงมา
โอ้ยชิ้นนี้ มันเงาหรือไง
ดีม
เอ๊ะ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 ต้องคุณต้องการอะไรคุณต้องการอะไรเดินอย่างเงี้ย อะ
ไม่ใช่ไอ้นะ
ตะกล้อง กินเปล่า
โอ้ย้
โอ
ให้กูพันหนึ่งกูยังไม่แดกเลยนะ
อะไรผู้ยิ่งไอ้เหี้ย
เต็มคำเต็มคำเต็มคำ
ตีเรื่องลูก
จิ้มก่อนจิ้มก่อน เดี๋ยวจิ้มไม่ติดเลย เนี่ย
เต็มคำเต็มคำ
ไอ้เหี้ย
อยากกินเปล่า แดง
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติมันๆเค็มๆครับ เปรี้ยวๆนิดๆห้ามโชว์นี่
เปรี้ยว
เต็มปากเต็มคำครับ ไอ้ปะ
ไม่แตก
ฮะ จะบอกว่าแบบนั้นนะเราไม่ชอบดิ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ตักโจย
เนี่ยครับเนี่ย ยอดนะครับ
หมดเจนหมดเจน
ไงโชว์เป็นไง
ไอ้เปรี้ยวละ เอาไปกิน
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
ไอ้เหี้ยตอนแรกมัน
ไอ้เหี้ยลิ้นไม่รับรสโคตรฉาบอกคุณจะเปรี้ยวไอ้เหี้ย
ตอนแรกมันโดนพริกเกลือไอ้เหี้ยมันเคี้ยวๆไปยังไม่เปรี้ยว
เนี่ย
เงี้ยแหละปกคลิปปกคลิปนั่งคู่อะไรเงี้ยแหละปกคลิป
จะกล้องมึงเหรอวะ
โอ้ยใหญ่ไป เอาใหญ่ไป
มึงเอา
โอ้โห
กิน
ไม่อะไรนะเปรี้ยวจัดแดกมันหมด
เนี่ยครับเรามาดูตากล้องกินครับ เนี่ยครับ เป็นไงครับรสชาติ โอ้โหนี่ครับเนี่ยครับโอ้โห เต็มปากเต็มคำโอ้โห ของกูของกูนี่ของกู นี่ครับ
ชิ้นสุดท้ายเขาแบบเน้นๆ
ได้ครับ ไม่หมดบ้องเลย
ข้อเน้นๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟันเลยเยอะ
หมดไปเลยวะขโมยอะ
นะคำสุดท้าย อือหือ
อืม อืม ดูเงี้ยดูเงี้ยดูเงี้ย ไม่เห็นด้วย โอ้ย
นี่กินแล้วไตวายนะครับ กินแล้วตายไวครับ
กินอะไรนะ
กินแล้วตายไวครับตายไวครับ
ไตวายไตวาย
เพราะ เพราะอะไรเพราะอะไร
มันเค็มครับ
เปรี้ยวจิ้มมือ
เตรียมห้องน้ำรอนะครับ
ไอ้ ท้องปะ แพ้ท้องเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้ข้อที่หนึ่งไอ้ ข้อที่หนึ่ง
ไปเอาเปลือกไปมึงอะ
ข้อมาจุดจวด
เดี๋ยวว่าเข็มแน่เลยเอ้ยมึงจิ้มเข้าไปอีกดิ ก็กูจิ้มนะ
เฮีย
เนี่ย
เฮีย ยืมโทรศัพท์หน่อย
โอ้โห
อันนี้ซื้อมาจากร้านไหนกัน
มันมีอยู่ร้านเดียวครับ
โอ้ไปลงเปล่า
แต่กล้องกินอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ไหวไม่ไหว
ทีมจะหน่อยช่วย
เฮียเร็ว
แต่กล้อง มึงต้องกิน เนี่ยครับ
ขอโทษขอโทษ
โอ้
เนี่ยตากล้องครับมึงจะได้รู้ครับ
ป่วยอ่ะ
เป็นไงครับ
Very good
เพิ่ม รสชาติเป็นไง
ไอ้กองเอ้ย
เค็มอย่างเดียวเลยครับ
โอ้
จวดๆครับจวดๆน่าอร่อย
อื ม
มึงเอาไปโชว์กิน
โทรมา
ชัวร์เปล่า
ขอโทษเพื่อนขอโทษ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 
ไม่ได้ครับตากล้องครับมึงต้องทำหน้าที่มึงให้จบครับ
รับไปโทร
แก้ภารกิจครับ
ลบหน่อยลบหน่อย
อืม
เนี่ยครับน้ำครับเรามายั่วตากล้องกันครับตอนนี้ตากล้องหิวน้ำครับ
อืม
มันมี
พอแล้ว
มึงยังไม่หยุดมึงจะอะไรอีก
มันยังไม่ห่า
จะอะไรอ่ะ
มันเพิ่งได้แค่15 นาทีเอง
เออมันต้องได้ทำเครื่องมันได้
ถ้าไปเยอะเดี๋ยวจะค่อยตัดออก
โอ้ย
มูมู
สุดยอดครับ
ใช่อ่ะ
ถ้าเกิดใครอยากไตวายนะครับก็มากินร้านนี้
รูดไปเลยไงเนี่ย
เฮียอิ่มว่ะ ตอนนี้อิ่มมาก โคตรอิ่มเลย
อย่านะได้
เนี่ย
ไม่ได้คนเดียว ไม่ได้มองเราคนเดียวได้ยังไง เฮ้ยเร็วๆเร็ว